หน้าหนาวถ้ามีสาวกอดมีเธอพร่ำพรอดก็คงทายถอน นะ แต่หนาวนี้ ไม่มีคู่กอดนอนโชมบางอ่อนแค่อยากให้รู้ว่ารักโนวีตาโมกะตอกิตอกะเซ กาโม อยากให้รู้ว่าฉันคนนี้รักเธอ กุญแจหัวใจปิดตายเสมอ เปลี่ยนรักเปลี่ยนรถ <coughs> เปลี่ยนรักเปลี่ยนรถร้องไงนะ รักอยู่กับฉันเธอควงคู่กันให้ขับเปอร์โยธโมคุยโตอวดโก้เป็นคนมั่งมีแต่งตัวเชิดชายเชือนใจชายเหลือที่รักคนเชื่อน้อยผมหลงรักคนผู้หญิงเชื่อน้อยเฝ้ารักเฝ้า คอยแต่น้อยไม่ยอมเห็นใจ ซากอ้อย <coughs> ซากอ้อยซากอ้อยซากอ้อย ซากอ้อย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  เธอบอกให้ฉันยอมรับความจริงที่เจอให้ฉันเลิกคิดถึงเธอหยุดพร่ำเพ้อละเมอแค่ นี้ แค่นั้นแค่นั้น โอ้ใจดวงน้อย เธอเคี้ยวแค่เพียงไม่นานกากใจสิ้นรสน้ำตาล หมดความหวานกลายเป็นซากอ้อย อย่าบอกว่าเธอเจอ หัดร้องมันยากนักเอ้ยหัดรักมันยากกว่าหัดรำมันยากนักเอ้ยหัดรักยิ่งหนักหนารักเลี่ยมทอง อยากเอารักมาเลี่ยมทองคล้องคอก็ต้องรอจนกว่าพ่อพี่จะรู้นี่เป็นไงจบเลยทีเดียวท่อนเดียว ขอโทษที่คิดถึงขอโทษที่คิดถึง จบนะครับ ลมหนาวพัดมาอีกแล้วน้องแก้วของลม คอยพี่ ลืมแขกโต๊ะสี่แล้วหรือคนดีชื่อเก๋ นักร้องคาเฟ่ที่เคยนั่งคุยคืนนั้นเจอกันสี่ธันวาศรีราชานะคะเอาไม่ใช่ชื่อเพลงเนี่ยอ๋อเป็นคุณแม่บอกนะครับอ๋อไม่ใช่เพลงนะโอเคโอ้โหไหลด้วยไหลมุกไหล <laughs> สมองทำงานหนักมาก หนาวใจให้ฉันได้ลมเย็นๆหน้าหนาวมันทรมานหวนคิดถึงบ้านที่จากมา ละคำโค้งกลางกลางระหว่างพรมแดนที่ตราบนาน อาสงไขยเวลา น้ำตาหล่นที่โคราชนั่งรถทัวร์ด้วยใจคะนึงคิดถึงสาวเมืองยาโม ทางไกลตั้งหลายกิโลไปเมืองยาโมด้วยใจรักแน่ ไม่เล่ของแท้นะคะโอ้คนจนอย่างพี่ไม่มีเงินเป็นอำนาจจะไปสามารถบังคับสะกดจิตใจคนสวยของพี่จึงคิดจะมีรักไม่ไปนั่งท้ายมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ไม่อินเจแปน ท่านโมคนดี ฉันยอมสบายชีวิตนี้เป็นท่านมนเกิดเป็นรักรักแรกเจอ เธอจะรู้ตัวไหมละนอ ก็ใจรักจนเต็มอุรา ดังมนต์คาถา ให้หลงรักจนงมงายฉันทางจะปิดไฟใส่ก่อนแล้วจะเข้ามุ้งนอนแล้วคิดถึงใบหน้า นั่งเขียนจดหมายเลยถึงไปโรงงานทอผ้าถึงคนชื่อรักคำคองไม่ใช่ ทนละพี่ทนพี่ทนไม่นักคำคอง ไรอ้อยแห้งเช้าเพราะเจ้าไม่อยู่พี่ทรสู้เฝ้าดูเจ้ารุ่ง สวมเพชรวงยาอยู่ในเมืองกรุงเพลินกลิ่นหอมฟุ้งลืมบ้านมุงยา คา ภาพถ่ายลายเซ็นภาพน้อยเป็นนี้พี่ขอมอบให้แทนกายพี่นี้มอบแด่คนดีด้วยใจแท้จริง สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาแทบบาทยาโมที่ลานเติบโตเพราะพรแม่ย่า โบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดนจำห่างร้างไกลแฟนอย่ามองสองปีกลับมาแม่ปูไข่ไก่ลงน้องคงมีไข่เต็มท้องว่ายตามลำคลองน้ำนองลอยล่องทา รา เรือเรือล่มในน้องเงินทองหรือจะไปไหน พี่เป็นชาวนาส่วนแก้วตาน้องเป็นชาวไร่รักเก่าเมื่อครั้งก่อนเคยออดอ้อนที่ข้างกองฟาง จบ